ฟีนิกซ์สวัสดีครับ ฟีนิกซ์ทำอะไร
พี่ถึงจะมารีวิวกินมาม่า
โอ้ย
ซึ่งเอาหำหน่อยกินนั่น
อันนี้แม่บ่แมนกินมาม่าแล้วอันนี้มันเล่นมาม่า
ฟีนิกซ์บ่มีซ่อนติครับ โอ้ ฟีนิกซ์โอ้โห รีวิวการกินมาม่าขั้นเทพ เออค่ายออกคือเก่า เออ กินไป50กินไป100%ค่ายออก50%ที่เหลือ
ไม่ใช่
นั่นดี
สวยปะพี่นิกสวยปะ สวยปะ
แค่เราไม่ใช่
ฝรั่งอยู่ไส
มันผสมพูเลยแหละมันแดง
แม่กินน้ำหน่อย
สากล
มันกินผสมเยอะเลยเจ็บท้องเดี๋ยวมึง
นั่น
ว่าเด็กไปใส่มาใส่อยู่
ค่ะค่ะ
ท่านได้ฮอดอันเข้าดาวดอก
โอ้ยมันยังเหรอฟินิก
เล่นแนววะ
มันจิบ่นี่ติ
เออกิน100%เข้าปาก 20ที่เหลือเจ้าของหมู่บ่ไก่ในอยู่เฮียนน่ะเมื่อกี้
เอาไปยัง เจอกินหลดเนาะอีเจอว่าอื้อไปนะกินเลยจะข้ามบ่
โอ้ สมาขี้ดีแท้โอ้ย
แม่มันไม่คิดจะยินเลย
สรุปมื้ออื่นเดี๋ยวไปส่งนักเรียนบ่เนี่ย
จักแล้ว โอ้ตะขี้เดียแต่พี่นี่
ก็สิไปตัวเขาบ่หยุด
โอ้จบข่าวจบคลิปซ้ำนี่รู้สึกว่าสิต้องได้อาบน้ำเป็นการยกใหญ่แล้วจบคลิปซ้ำนี่
อีบีไปนั่นเป็นการแบบ
สวัสดีครับพี่นิกสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับพี่น้อง
อย่าลืม สวัสดีครับพี่น้องโอ้อย่าลืมกดติดตามหน่อย
พี่น้อง พี่น้อง
พี่น้องอย่าลืมกด
อย่าลืมกดติดตามพี่น้อง
เออขอบคุณครับเก่งมาก